ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้หมอติมเพิ่นมีอยู่สองโคมครับ อ่าเป็นโคมลูก
ลูกแม่กับลูกผู้ครับ
แม่กับลูกผู้ครับ
ครับผม
อ่าราคา ก็จับต้องได้ครับเป็นงัว กลางๆครับครับสองโคม
เบาครับ
ราคาเบาๆ เอาเบิ่งโคมแม่ลูกผู้ก่อนครับนี่ครับ โคมนี้ลูกจะเป็นลูกของ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผม
นี่ครับเป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ เดี๋ยวเอาใบหลอดให้เบิ่งก่อนเด้อครับ ลูกเขาก็ได้ยี่สิบกว่ามือครับ นี่ครับใบหลอดเพิ่นครับ ครับเกิดวันที่สิบมิถุนายนครับ ประมาณนี้เดี๋ยวยี่สิบน่าจะยิบ ยิบสองมือ ยิบสองยิบสามมือครับประมาณนี้ ครับหลอดเพิ่นครับ เอามาเบิ่ง รายละเอียดต่างๆครับนี่ครับ แม่นี่เปิดไปหลายปานใดคมนี่หมอดิม
เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
เพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทเด้อครับพี่น้อง อ่าโคมนี่แม่ลูกผูเด้อครับ
ครับผมหน้าหนาลึกๆเลยครับ
หนาๆเลือกๆเลย สี่หมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองราคาได้เนาะ
ครับผมต่อรองราคาได้ครับ
อ่าเบอร์โทรหมอดิมเนี่ย
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสองครับพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นครับ ผู้ใดสนใจโคมนี้ก็ โทรเข้ามาต่อรองราคานำเพิ่นได้เลยครับ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองราคาได้ หรือว่าพิกัดนาคอกเพิ่นก็อยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับเขาส้มตัวจริงต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับพี่น้องเมื่อครับลูก สามหนึ่ง แดงดีครับ เนื้อหนังย่นๆเลย เบิ่งครับรายละเอียดแม่ แม่ถ่ายสูงหลายปานใดมาติแม่นี่
ถ่ายสูงร้อยสี่สิบบวกครับผม
ถ่ายสูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกครับ แม่
ได้เลยครับหนาๆยุ่นๆ
แม่ถ่ายสูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกตำหนิมีวะ
ผมมีตำหนิครับผมรับประกันตำหนิให้ครับ
ตำหนิบ่มีครับพี่น้องรับประกันตำหนิให้ขาถกขาถอนสวงสุดหางดงหางดอก เพิ่นรับประกันให้ครับ นี่ครับ ลูกเขาก็ออกครับ แม่นี่ก็ความหนาความลึกความยาว ความย่นได้สุอยางครับ แม่นี่ตะนอกใหญ่ เป็นงัว ที่ เนื้อหนังดีเลยครับใจลูกน่าจะบ่พลาดครับเบิ่งครับ พิษแต่เป็นโตผู้ครับเบิ่งลูกครับ
เอาไปใส่แยกเพศในการนี้ครับ
ลูกแดงดีแข้งขาก็ใหญ่ครับลูกลูกกับบ่มีตำหนิเนาะ
ไม่มีตำหนิครับผม
ลูกบ่มีตำหนิครับพี่น้องเบิ่งครับ สีแดง สุดยอดเลยครับลูก เป็นลูกผูเด้อครับ นี่ครับมาเบิ่งแม่แม่ก็ถ่ายเงาหาง
เลิกๆครับผม
ใหญ่ เอาหางใหญ่ดีครับ หันข้างจักน้อยเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งความหนาความลึกครับ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองราคาครับเพิ่นได้ครับ โทรเข้ามาต่อรองราคาเอาเด้อครับพี่น้อง อ่าหน้าคอก หรือว่าอยู่ไกลๆก็มาเบิ่งอยู่หน้าคอกกับเพิ่นได้เลยครับงัวแม่นี่ ไผมักหน้าหนาลึกๆบ่ผิดหวังแน่นอนครับ เบิ่งครับ อันนี้คมแรกครับ ลูกก็กำลังรอๆครับ หน้าสั่นดีเนาะลูกเนาะ
ครับผมนาคือพ่อครับ
ลูกหน้าสั่น นอก
นายูดีครับ
หูสั่น งามครับลูกในการเลยครับอนาคตพอพันธุ์เลยผมว่า ต้องรอชมตอน เป็นหนุ่มครับ นี่ครับ
ย่นดีครับ
ความยาวความหนาความลึกความย่นแข้งขาใหญ่ในการเลยครับ
ผู้ใดมักเอาไว้คุ้มฝูงในการนะครับ
ลูก ใครสนใจก็เอาไปเลี้ยงไว้อีกจัก
ย่นดี
ปีสองปีก็เป็นคุ้มฝูงได้
งานครับ
ครับพี่น้องเป็นคุ้มฝูงได้ ครับส่วนแม่นี่ก็ ผสมได้อีกได้รู้มาแล้วตัวมาติแม่นี่ลืมถาม
ว่าลูกแรกครับผมลูกตัวที่สองตัวนี้ครับผม
ลูกแรกครับ ลูก
ลูกสองเดือนตาม
ลูก ลูกสองเดินตาม
ครับผม
ลูกสองลูกสองน้ำก้นครับ เบิ่งครับ
ลูกสองเดือน
ใครสนใจก็ทักมาเด้อครับโทรมาหาเพิ่นเอา
ตกอยู่ครับ
ครับสี่หมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองราคาเอาครับหาเบิ่งโคมต่อไปมาดิม เอาแม่ลูกแม่ เบิ่งโคมแม่ลูกแม่บ้านครับพี่น้อง แม่ลูกผู้ สนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นเอาครับพี่น้อง ราคาเพิ่นก็เปิดไว้ให้พี่น้องถ้าต่อรองแล้วครับ รถส่งรถหยังเพิ่นก็มีครับสองคัน เลือกเอาเลยครับอยากได้คันใดให้ไปส่ง
นี่ครับแม่ลูกแม่
นี่ครับ
เป็นลูกโตลูกแรกครับผม
อ่าเป็นลูกผสมตัวเนาะ
ครับผม
เป็นลูกแรกนี่ครับ เอ่อแม่นี่ท้ายสูงหลายปานใด
แม่นี่ไทยสูงร้อยสี่สิบบวกครับ
ท้ายสูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกครับแม่ครับ เอ่อเป็นลูกแรกเพิ่นผสมโตมาเนาะ
ครับผม
ลูกจักเดือนมาดิม
ลูกสองเดือนกว่าจะเข้าสามเดือนครับผม
ลูกสองเดือนจะสามเดือนครับพี่น้อง เบิ่งครับตำหนิบ่มีเนาะ
จะมีรับประกันให้ครับค่าทกค่าถอนส่วนสุดทางดอกรับประกันให้ครับผม
แม่ก็บ่มีตำหนิลูกก็บ่มีตำหนิ
ครับผม
ขาทกขาถอนสวงสุดทางดงหางดอกเพิ่นรับประกันตำหนิให้เด้อครับพี่น้อง นุ่มบ่ติงดอกเนาะ
นมบ่จริงครับผม
มีแนตาลายเนาะนี่แต่ตาลายนี่แหละครับพี่น้อง ลายอยู่คอ ก็เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับใจลูกก็งามครับเบิ่งครับขนาดผสมตัวครับพี่น้อง ลูกก็เป็นลูกสาว เนื้อหนังดีๆเลย เป็นลูกพ่อคุ้มฝูงใจลูกดีครับพี่น้องเบิ่งครับ ผลก็กำลังมาครับ นี่ครับแม่แม่นี่ก็ โครงสร้างดีครับ ยาว ความลึกก็ได้ครับ คำว่าตีไล่ถือว่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในการเลยครับพี่น้อง ราคาเท่าไหร่ก็มาดิ
ราคาเปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทครับผมต่อรองเลยครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทต่อรองราคาได้เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
สี่หมื่นห้าพันบาทต่อรองราคาได้ครับ ควมนี่แม่ลูกแม่
ครับผม
นี่ครับตอนนี้เป็นบ่มีครับบ่ตีว่ามี
ได้
ลายกะ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ใดครับหูดีครับเพิ่นว่า
เชื่องครับจับได้บายได้
แข้งขาก็ใหญ่ดีสีแดงทั้งแม่ทั้งลูก
ขาเหี่ยวดีครับลูกกับเนื้อหนังดีสมโตกับ
ลูกด้วยกันเลยครับพี่น้องลูก
สมโตยังโอเคอยู่ครับเนื้อหนังดี
ผสมตัวยังเนื้อหนังดีอยู่ครับถือว่าใจลูกดีเนาะแม่นี่เนาะ
แม่นครับ
ยังสดๆพร้อมครับพี่น้อง
มาลูกแรก
ว่าลูกแรก ครับ เอาเบอร์โทรแน่มาดิมอีกจักรอบเนี่ย
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสองครับพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นครับ อ่าเปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาท
สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
ต่อรองราคาได้เนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่น้องยังกินนมครับฝนกระตกบานนี่
กินอยู่เบิดมือเอารถแม่นเตะ
กินนมเก่ง แม่นจะให้ออกนมมือ
มันกินดูครับมันเจ็บนม
เบิ่งครับพี่น้อง
เหงาหางกำลังไงครับ
ใครสนใจก็
เลิกดี
โทรมาต่อรองราคาออกกับเพิ่นครับ
ครับฝนกระตกดีดี
ฝนก็ตกเริ่มมาแล้วครับมหันฝนเศร้าตกก็เลยมาทายครับ ตอนนี้ก็มาตกใหม่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับตอนนี้ฝนก็ตกไล่มากแล้วครับ เดี๋ยวเปียกครับ เบิ่งครับ งามๆเลยครับคมนี่ครับราคาบ่เบา
ต่อรองเลยครับส่งฟรี
ต่อรองได้ ส่งฟรีฮอดบ้านเพิ่นว่า
ครับผม แม่ลูกราคาเบาๆ
ครับ มักคมได้ก็จังโทรมาเอาเด้อครับพี่น้องตอนนี้ฝนไล่แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม